ออกไปก่อน มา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 โอเค นี่แหละครับ เห็นไหมเห็นไหมว่าเราป่วนกองจริงครับ
มาทำไม มาทำไม
มาทำไม
วุ่นวายเวอร์
วุ่นวายเวอร์ ไอ้ที่หนึ่งอ้าวโดน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
โดนโดนแล้วหนึ่ง
เอ้าพี่ผมหลอกอ่ะอ๋อชีวิต
คิดมุกเสี่ยวไม่ทันคิดถึงเธอก่อนแล้วกันง่ายดี
เออ สวัสดีครับ อันยองทุกคนครับชาว Snap ของพวกเรานะครับวันนี้ตะวันก็เป็น special อี พี นะครับที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปบุกกองซีรีส์เรื่อง Bake Me Please ซีรีส์เรื่อง Bake Me Please นะครับคือซีรีส์วายในเรื่องนี้ก็จะมีพวกเราเหล่า Snap ทุกคนนะครับที่จะไปเล่นในเรื่องนี้ซึ่งเราจะไปดูว่าในกองละครซีรีส์ Bake Me Please เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหนจะป่วนแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าที่กองอ่ะเจอตะวันป่วนแน่อยากให้ทุกคนติดตาม อี พี นี้มากเพราะว่ามันเป็น อี พี ที่ทุกคนเราทุกคนอ่ะรวมกันครบอีกแล้วถูกไหมเวลาพวกเราครบแล้วอยู่ในกองเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนฝากดูครับ อี พี นี้เจอกันครับผม เอาละครับตอนนี้เราถึงที่ location แล้วครับก็คือร้อนมาก แล้วเมื่อกี้จังหวะที่ลงรถมาเมื่อกี้ก็คือตอนแรกมันเป็นคอนเทนต์เขาเรียกว่าไงคอนเทนต์ป่วนกองแต่ว่ากลายเป็นว่าป่วนกองจริงๆแล้วเพราะว่าไปทับลายกล้องเขาเมื่อกี้แล้วตอนนี้ก็พูดดังพูดดังไม่ได้เพราะว่าเขาเริ่ม action กันแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันต้องเสียงก็ต้องเบาลงนี่ครับบรรยากาศรอบๆเป็นประมาณนี้ ก็คือเป็น location ที่เป็นบ้านเป็นเป็นบ้านอ่ะเป็นบ้าน เป็นเป็นบ้าน ลิ้นมันพันกันไปเลยเมื่อกี้นักแสดงคนแรกที่เราเจอก็คือน้องเปรมนะครับน้องเปรมก็มาตามเวลาแต่ว่าจริงๆในเบรกเขียนว่ามา สิบเอ็ดโมงแต่ว่าน้องเปรมมาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าแต่ว่าเปรมแก้ตัวว่าเขานัดเที่ยงก็ไม่รู้ว่าใครโกหกใครนะเดี๋ยวตามไปดูกัน เมื่อกี้เปรมก็หิ้วมาก็คือมีกับอ่าเขาเรียกเก้าอี้สนามแล้วก็มีหมอนด้วยแล้วก็มีพวกหูฟังไม่รู้ว่ามาถ่ายละครหรือว่ามามานอนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลองไปดูข้างในดีกว่าเป็นยังไง นี่ครับ เรามาเจอน้องไกด์อีกหนึ่งคนแล้ว
ออกไปก่อน
อ๋อโอเค นี่แหละครับเห็นไหมเห็นไหมว่าเราป่วนกองจริงครับมันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วครับมันคือรายการที่ป่วนจริงๆ ต้องตีไงบ้างครับสอนผมเลย
ก็เดี๋ยวอ่านว่าอ่านอ่านแค่สองนี้ได้เพราะว่า
ผมต้องไปอ่านด้วยเหรอแบบว่า
ใช่ครับ
อ่านว่า
อ่านว่า cut หนึ่ง take สาม
cut หนึ่ง take สามแล้วก็ตีอย่างนี้แล้วก็วิ่งออกมาโอเคพี่ได้อันนี้อันนี้คือตื่นเต้นจริงนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นความคาดหวังของของทุกคน ถ้าผมเริ่มพลาดทุกคนก็พลาดเอานะ cut หนึ่ง take สามใช่ไหม <coughs> เขินอะ cut สอง take หนึ่ง เอายังยังเหรอยังเหรอ cut สอง take หนึ่ง ตุบ เป็นยังไงครับซีนนี้เป็นไงบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
ติดสติกเกอร์ขนมน่ารักน่ารักแล้วก็
ซีนนี้ก็เป็นซีนที่ยากเลยครับเพราะแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออก
แกะสติกเกอร์ไม่ออก
แกะสติกเกอร์ไม่ออก
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วสนุกไหมครับ
ดีครับดีครับ
ดีครับ
ครับ
แล้วขอสามคำหน่อยพี่ให้สำหรับวันนี้
จบสักที
จบสักที ขอขอสามคำด้วยได้ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะมีมีผมไหม เพื่อวันนี้วันซีนสุดท้ายอาจจะมีผมเข้าไปแวบๆบ้าง
อ่าเดินผ่านเดี๋ยวให้เดินผ่านหน้าบ้าน
เดินผ่าน
ชาวบ้านหนึ่ง
เป็นชาวบ้านยังไงฝากพี่การฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับผม
ครับอยากให้ติดตามชมกันนะครับโอ้น้องๆทุกคนแบบน่ารักมากตั้งใจทำงานมากครับติดตามชมด้วยนะครับ
ครับผม Bake Me Please ครับผม
คนนี้
ก็ เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้คืออะไร ขอสามคำให้กองนี้หน่อยครับ
ขอเข้าแคบ
พี่ครับขอสามคำในบทนี้หน่อยพี่
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับโอเคสามคำพอดีเลยไม่มีครับ
โหฉีกฉีก
ขอบคุณมาก
วุ่นวายเวอร์
วุ่นวายเวอร์ ปวดปวดไปปวดไป
ให้พี่ทำงานสะดวกเลยเนาะ พี่เขาพูดแล้ว พี่เขาพูดว่าไง
กลับยังเราอะเรากลับยังตอนเนี้ย ขอสามคำหน่อยครับ ขอแค่สามคำพูดกับกล้องหน่อย
มาทำไมมาทำไม
มาทำไม พี่ครับ ผมขอขอลองดูได้ไหมพี่
ลองดูหมายถึงจะดู
ใช่พี่ ผมมาปวดพี่ขอดู ก็คืออะไรมันมันมืดอ่ะอ๋อเขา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 ย้ายมุมอยู่ เราก็ว่ามองไม่เห็น ปวดจริงแหละพี่เขาทำงานก็ไปไล่พี่เขา อี พี นี้เป็น อี พี Special เรามีเกมให้เล่นด้วยเกมอะไรครับ
มีเกมอีกแล้วเหรอ
มีเกมอีกแล้วมาครับชิวๆไม่ใช่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก็ปิดรายการเลยก็เลยงั้น เราถามทุกคนก่อนว่าเราถ่ายมากี่ อี พี แล้วให้เวลาห้าวิในการตอบหนึ่ง สอง
เจ็ด เจ็ดเหรอ
หนึ่ง
เรามีหก อี พี
สอง
เรามีหก อี พี
อะไร
เรามีหก
หกอะไร
อี พี พิเศษ special อ่า special
ไปปีนเขาแปดแล้ว
เอ้า นึกว่านึกว่าหมายถึงไอ้ Bake Me
อ๋อ ไม่ SNAP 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 นี่รู้ปะเนี่ยว่าเราไปปีนเขายอดวิวเท่าไหร่
เจ็ดล้านปะ
สองแสนเลยเจ็ดล้านก็เกินไปสองแสนเท่าไหร่นะ
รู้ได้ข่าวว่า
สองแสนกว่าแล้ว
SNAP นี่โปรเจกต์เขาต่อยาวถึงร้อย อี พี เลยใช่ไหม
ใช่เห็นอย่างนั้นเพราะว่า
สาม
ใช่ประมาณนั้นซึ่งพอเราทำงานกันได้เต็มที่มีปัญหาพอรับงานทุกวัน
ไม่ต้องทำงานอะไรอีกถ่าย SNAP ทุกวันสามพัน อี พี ก็สิบประมาณสิบ
ภายในวันเดียว
ภายในวันเดียว คัดยังไงล่ะให้อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพดีกว่า
มีให้ห้าภาพ
ต้อง
ถ่ายถ้าถ้าจะชนะต้องถ่ายได้สามภาพ
ชนะเราได้อะไร
เออ เอาทีละคนเนาะรูปแรก
อ๋อมันจะขึ้น
อี พี ที่เท่าไหร่
จำ อี พี ไม่ได้แต่รู้ว่าไปบรรทัดทอง
อ่ะ
อ่ะไล่ไล่อ่ะไล่มาอ่ะแปดอ่ะ
ขอไล่ก่อน อาปีนเขา
อ่า
เจ็ดคือบรรทัดทอง
โอเคถือว่าได้หนึ่งคะแนน
อันนี้ไปที่อยุธยา
อ่าฮะ
อี พี อะไร
อี พี ที่เท่าไหร่
เอ่อ ไล่จาก อี พี แรกก็คือเปิดตัวเนาะ อี พี สองจอร์จแฟร์
อืม
อี พี ที่สาม เราไปทำอะไรกันนะโอม
ติ๊กตอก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 
อ๋อ
อันนี้มันคืออยุธยา
รู้มาถึงรู้
แต่ขอเดาว่าเป็น อี พี ที่สาม
อี พี ที่สาม ถูก เออ
เป็นไง
รูปที่สี่ รูปที่สี่หุย
อ่ะจำได้อันนี้ไปจอร์จแฟร์ร้านแตงโมปั่นพี่จอย
โอ้โห จำร้านได้ด้วย
ชื่อร้านว่าน้องจอยแตงโมปั่น
รูปสุดท้ายสุดท้ายอ่ะถือว่าเก่งรู้หมด
จอร์จแฟร์ร้านปลาหมึก
อ่ะ เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่
อ่ะรูปนี้นะครับ
จอร์จแฟร์ร้านปลาหมึกอันนี้ก็จำได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจะไม่ผ่าน
อือฮึ
เพราะว่าเราไม่กินอ่าหมึกช็อตซึ่งจำได้ว่าตอนนี้ที่ถ่ายอ่ะจะร้องไห้เลยเพราะว่าเราไม่กิน
หมายถึงว่าเราสงสารเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วถ้าเกิดให้กินเราทำไม่ได้
อ๋อ แล้วสุดท้ายกินไหม
ไม่กิน
ผมก็กลัวเหมือนกัน
ผมผมส่งส่งส่งสั่งสารแบบเลี้ยงพันแล้วเนี่ย
อืมเหมือนกันมันแบบว่า
ใช่ครับ
คือเราก็ปล่อยไม่เป็นไร
ได้ห้าคะแนน
อ่ะเล่นต่อนะ
ใน SNAP ถูกบททีมงานโดนทำโทษเอาเปล่า เอาเปล่า
อ้าว
เออเพราะว่า
เดี๋ยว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 
เออ โอเคเป็นทีมงาน
โอเค โอเคโอเค
ไม่ไม่ได้เตรียมกันมาอย่างนี้นะไม่ได้บอกกันเลยนะว่าจะอย่าง
เขากะเขากะให้ภูมิโดนไงเขากะให้ภูมิโดนไงตอนนั้นตอบถูกไง
อ่ะพี่พี่โอมนะต่อไป
นี่อ่ะ อันนี้เป็นโอม
อ๋ออันนี้
อ่าอีพีไหน
จำได้อยู่แล้วโอ้ย
อี พี
มันง่ายอ่ะอันเนี้ย
ง่ายโอ้ยง่ายโอ
อ่ารูป้นี้รูปนี้รูปนี้
Opening ครับซีน
เออ
อ่า
อี พี แบบเปิดเปิด
อี พีอี พีเปิด
อีพี อีพีเปิดคือ อี พีเท่าไหร่
อีพีศูนย์
อี พี
เอางี้
หรือเปล่า
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์
เนี่ยไปบอกเขาทำไมก็จะถาม
อี พี
ไอ้ที่หนึ่งอ้าวโดน
เฮ้ยไม่ใช่ดิเอ้า
โดนโดนแล้วหนึ่ง
เอาเอาพี่หมิวหลอกอ่ะอ๋อชีวิต
เฮ้ยโอ้
บทชีวิตเลยทีนี้
อ่ะ
อี พีศูนย์
โอมว่าง รูปนี้ตอบผิด
โอเคไม่เป็นไร
อ่าไปต่อนะรูปนี้
หมดหวังละ
อ่ะรูปนี้ครับให้ทีมงานดูก่อน
อ่าไม่รู้แน่นอน
อ่ารูปนี้
ปีนเขาไงครับปีนเขา อีพีที่
อี พี ที่
เอ่ออันนี้ที่ที่เจ็ดแล้ว
ตึง อะไรนะ
เจ็ด
อ่ะเรียบร้อยผิด อี พี ที่แปด
โอ้มู่วามอ่ะ
แต่ตอนมันนี้เช็คก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้
ยึด
ไม่ได้
ห้ามเลย
ไม่ได้ยึดยึดอย่างนี้ยึดอ่ะไปต่อไปต่ออ่ะโอมรูปนี้นะ
ห้ามเลย ห้ามเลย
รักรัก
ครับให้ทีมงานดูปึ๊บ
อ๋อ อี พี เดียวกัน อี พี ที่แปด
อ่
อ่า
อ่าเพราะว่า
า
โอเคหนึ่งคะแนน
เหมือนจับอะไรกันอยู่
เออ
จริงๆนะภาพน่าจะเล็ก
ถ้าพลาดอีกอันหนึ่งคือแพ้เลย
อ๋อเหรอครับโอเค
ภาพน่าจะเล็กกว่านี้นะ เอ้า
อี พี ที่เท่าไหร่
พี่ตะวันไปกับโอมอ่ะเอ้ยไม่ใช่พี่ตะวันไปกับไกด์อ่ะ
หลังหลังเราวะหลัง
อ่ะไล่ใหม่อ่ะสมมติเริ่มใหม่เริ่ม
หลังจอร์จแฟร์
อี พี อีพี
อีพีห้า
หนึ่ง
อย่าไล่อย่าไล่
เลยผมผมตอบเลยห้าเลย
อี พี ห้า
เออ
ไม่แต่ว่าเกาหลีมันมีสองอีพีไม่มันมีมันมีที่โซกับปูซานนะ
ห้าห้าไม่ต้อง
อ่ามันก็มีไม่
เอาจริงเหรอ
เออ
ห้าก็หกหรือหกก็เจ็ด
มันมีมันมี
อ๋อ
หรือสี่ก็ห้า
อ๋อทริปเดียวแต่มาซอยสอง
ผมเอาห้า
อี พี
เอาห้า
มันมีไปสองอัน
มันมีไปสอง
อ๋อ
มันไปสองเมืองไปเออ
มันไปสองเมืองมีมีโซกับปูซาน
อันนี้ที่ไหน
อ่ะบ้านให้อ่ะที่ที่โซ
อันนี้ไม่ได้เรียกใบเรียกบอก
เออโซ
เราต้องเข้าใจ
บอกนิดนึงบอกนิดนึง
ถ้าโซลเนี่ยไปก่อนปูซานปะใช่ไหม
อ่ะก็ลองดูก็ลองตอบดู
เออแล้วพี่ว่าพี่ไปก่อนปะ
อ่ะก็ลองตอบดูก็ถ้าพี่
บอกเถอะว่าอี
ถ้าเองถ้าเองชนะพี่ก็แพ้ดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
พีไหนอะถ้าจะถามขนาดเนี้ย
โอเค อี พี ห้าครับ อี พีห้า
อี พีห้า
ถูก
เป็น อี พี ที่
ไหน
ถูก
ถ้าได้นี่พุ่มตายละเพราะว่าไม่รู้
หลอกกันเฉยโอ้โหนี่ก็แตกเกิน
รูปนี้
แตกแบบ แตกเป็นพิกเซลเลย
ไม่คือซูมไม่ว่า รูปไม่ชัดด้วย
แคปมา
อ่ะรูปที่แคปเหรอ
เออ เออ
อะไรเลยก่อน
รู้แล้วบรรทัดทองใช่แน่นอน
เออ
เอามาให้ทายเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
เออเออเออ
มันมีเกมซ้อนเกมว่ะ
ทายครับอันนี้ อี พี ไหนอะตอมตอบอะตอมตอบ อี พี ไหน อี พี ไหน ตอบเราไปไหน
ที่ไหนเออ
อี พี ไหนอะให้กล้องดูหน่อยครับ
เอาไปที่ไหนดีกว่าอะเอาไปที่ไหนอะง่ายกว่าอะ
ไปบรรทัดทอง
อี พี ที่เท่าไหร่
อีพีอะไรอะ
อ่ะถ้าถ้าถ้าตอบไม่ได้พี่ใบพี่ใบพี่ใบมีให้ให้ให้ดูอีกรูปหนึ่ง
เจ็ด ก็เจ็ดเจ็ดปะ
ช่วย ช่วย เจ็ดว่าไงครับทีมงาน
โอ้โหโถ
มาตอบไปแล้วเมื่อกี้
อี พีทุกคนต้อง บอกแล้ว อี พี ทุกคนต้องจำได้ในแก๊งเรา
เอออี พีนี้จำได้อยู่แล้ว
เราส่งเข้ากลุ่ม
ภาพจ
อ่าอันนี้
เมื่อกี้โอมถูก
โอมถูกอ่าโอมโอม
ไม่ได้
แสดงว่าโอม
ชนะ
รอบเดียว
ได้สามคะแนน
อ่า
อ่ะ
โอ้ตอบได้อยู่แล้ว
รูปนี้นะครับ รูปนี้แล้วทีมงานอ่ะ
อุ้ยง่าย
ตอม
ำคืออะไร
ง่าย
อี พีไหน
อี พีเท่าไหร่
ไปไหน
ไปไหน อี พี เท่าไหร่บ้าง
ก็ อี พี เจ็ดไง
ผิด ไปไหนผิด
อ่ะตอบไปใช่ไหมอ่ะผิดไปหนึ่งคะแนน
ผิด ยังอยู่บรรทัดทองอยู่
นี่คือ อี พี ที่สามที่ไปไหว้พระ
เฮ้ย
ที่เองบวชไงจำไม่ได้เหรอที่เองบวชอะอะตอม
โอ้อะตอม
จำไม่ได้
ที่เองบวชไง
ว่าจริงๆวันนี้แบบรู้สึกว่าเป็นคนที่พร้อมบวชทรงผมพร้อม
อะตอมน่าจะสวดมนต์แบบว่าไหว้พระประมาณสิบห้ารอบแล้วอาไหว้พระไป
ไอ้
ฮะใครเนี่ยอุ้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 ย
อ่ะ นี่ นี่นะครับรูปนี้เลย
สี่
อี พี อะไรนะ
สี่
สี่
สอง
อะไรนะ
ใครเนี่ย
ผิดแล้วเอง
ใครเนี่ย
ตอบไปแล้วว่าสี่ที่ไหนที่ไหนอะ
ใครเนี่ย
ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
ที่ไปจอแฟร์
เออ
อี พี สองครับ
อ่ะให้ให้ถือว่าให้หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
อ่ะแล้วแต่พี่
ไม่ใจดีจังเลย
ให้ให้ใจดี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 อันนี้ดูเลย
เฮ้ย
เออ
อันนี้อะ
อะไรอ่ะ
ง่ายเลย
ง่ายเลยอะ อี พี นี้ที่ไหน
อ่ะ
อ่ะรู้แล้ว
รู้ถูกไหม
รู้แล้ว
แค่นี้ก็รู้แล้ว
จำเสื้อได้
เอาหน่อย
ไอที่พี่ไปงานโอท็อปปะ
เออโอท็อปโอท็อป
ใช่ปะ
ตอบดี อี พี เท่าไหร่
อี พี เท่าไหร่อะ
อี พี อะไรอ่ะ
โหยังหล่อเลยอี
เออ
พี
โหถ้าหล่อมันต้องเท่ขนาดนี้เลย
เออมันก็ว้าวุ่นไปนะตอมนั้นเรา
หกเหรอ
หกอ่ะตอบหกป่ะ
หก
ตอบหก
หกพี่ไปโอท็อปเหรอ
ไม่รู้
เราเคยไป
ผมว่าเราไปโอท็อปเมื่อไหร่วะ
ลูกค้าเข้าเหรอ
สินค้าโอท็อปอะไรวะเนี่ยตอบหนึ่งสองสาม
สี่
สี่
เฮ้ยเพิ่งจะตอบจอร์แดนไปเอง
เอาตอบสี่
สอง
พี่เหลือถูกสี่พี่เหลือถูก
สอง
เฉลยอ่ะ มันคือจอร์จแฟร์
โอ้มาอีกแล้ว
เฮ้ยที่ไหนวะ
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะอ่ะ
อันเนี้ยถ้าให้เดานะไม่ใช่ไม่ใช่ อี พี ไม่ใช่ อี พี พี่ไปสามคนเพราะว่า อี พี เนี้ยพี่ไม่เซ็ตผมแล้ว
เพราะว่า
ใช่ น่าจะเป็นถ้ามีไม่เซ็ตผมก็น่าจะเป็นที่ปูซานโซลแล้วก็ล่าสุดก็คือ
ไม่แต่มันมีบอใบไม้กับสระเอนะ
ไหนบอใบไม้
นี่ไง
มันใช่บอใบไม้เหรอ
งองูเนี่ยงองู
อ่ะให้ตอบในห้าวิหนึ่ง สอง สามสี่
อี พี ที่สี่
อี พี ที่สี่
ผมไม่รู้อ่ะผม
คำตอบเป็นไงครับผิดหรือถูก บรรทัดทอง อี พี ที่เจ็ด
โอ้
ก็คือตอบได้สอง
ทำไมได้ยากจังอะ
ทองเหรอพี่
บรรทัดทอง
บรรทัดทองหนึ่งนมนัวไงทำไมมาร้านนี้แล้วอ่ะ แล้วร้านหมูกรอบเหรอครับ
เอาก็ก็ยอมแพ้เรื่องหมูกรอบไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรใครมาร้านห้าก่อน
คือ
เออ
คืออะไร
ใครมาร้านห้าก่อนถือว่าชนะ
เดี๋ยว ก็คืออะตอมได้สองคะแนนภูมิชนะ
พี่ภูมิได้ง่ายไงกับพี่โอม
คะแนนสามเรามาลองถามเปรมดีไหม เรามาลองถามเปรมดีไหม
อันนี้ตอบได้ตอบได้เลย
Come on เปรม
มาลองลองดู
เออมาลอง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 ดู
ลอง
ไม่มี
คะแนน
ไม่นับคะแนนไม่นับคะแนน
ไม่ลงโทษ
ไม่ลงโทษไม่ลงโทษอ่ะแต่ว่าห้าภาพเหมือนเดิม รูปนี้นะครับทีมงาน
รูปนี้นะครับ
รูปนี้นะครับ
ถ้าเดาจากลักษณะเสื้อลักษณะอะไรทรงผมหน้าตาน่าจะตอบได้
บางแสน
โอ้โห
โอเคสุดยอดผิดละหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ ทำไมวะไม่ใช่อ่ะ
ปีนเขา
อ๋อ
โอเคไปต่อไปต่อรูปที่สอง
ไปปีนเขาวะ
ผมผม
ทำไมไม่ใส่ชุดแบบ
ไปต่อรูป
กีฬากีฬาไป
ไปต่อรูปที่สองอ่ะ
อันนี้น่าจะตอบได้นะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่นะครับ
ปูซานหรือโซ ไม่ใช่ หรือว่าบางแสนปะ
อ่า
เออตอบถูก
อ่ะเมื่อกี้ไล่มาเมื่อกี้ไล่มาเอาใหม่
คือปีนเขาบางแสนคือหก
อ่าถูกอ่ะถือว่าถูกได้หนึ่งคะแนนไล่
เขาหิวข้าวเลยครับ
ไล่อ้าวดับอีกแล้ว
อย่างเดียวเลย
เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือเรามาช้านะเพราะว่าอะตอมกินไปสามจานเมื่อกี้
เออ
อ่ารูปนี้รูปนี้รูปนี้ รูปเดียวกับภูมิ
อ่ะกินได้ดูซะด้วย
อ่ารูปนี้
มันอยู่ที่ไหนเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้ภูมิว่ารูปเต็มๆพี่เขาก็
อ่ารูปเต็มๆ
ตอบยาก
เอาไม่ต้องตอบ อี พี ตอบว่าที่ไหนดีกว่ารูปเนี้ยเออไม่ตอบ อี พี ตอบว่าที่ไหน
ตอบว่าใครดีกว่า
กรุงเทพ
กรุงเทพมันใช่อยู่แล้วล่ะ
อ๋อบรรทัดทองมั้ย
เอ้ยถูกว่ะ
ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะมีแค่บรรทัดเอบรรทัดทอง
ถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
อ่ะฉะนั้นเปรมได้กี่คะแนนนะสามสามคะแนนเยอะกว่าตอมอีกว่ะ
เอาเถอะ
อันนี้ตอบได้อยู่แล้ว
จอร์จแฟร์ไง
จอร์จแฟร์อ่ะตอบไปแล้วอีกรูปหนึ่งรูปสุดท้ายทีนี้รูปยากๆก่อน โอ้ จะไปซะแล้ว อ่ะ
จอร์จแฟร์ไงเนี่ยมะม่วง
เฮ้ยเขาได้ยินเขาได้ยิน
เขาได้อ๋อได้ยินหมดแล้วได้ยินหมดแล้ว ลงโทษอะตอมดิให้ไง
อ้าวแล้วไกด์อ่ะ
เฮ้ยไกด์นี่ว่ะ
อ๋อได้ได้ได้มา
ให้ไกด์
ทำการบ้านเป็นคนตั้งใจ
อ่ะรูปนี้ อ่ารูปนี้นะครับ อ่ะ ไกด์สี่
บรรทัดทอง
สาม
แป๊บนึงนะมันมีกี่ อี พี
มีแปด อี พี
แต่บรรทัดทองมีกี่ อี พี อี พี เดียว
อี พี เดียว
อี พี เท่าไหร่วะพี่ เจ็ดเหรอ เจ็ดปะ
ไม่บอก
อ่ะเลือกดูอ่ะให้สามพี่หนึ่งตอบ
ผมเลือกบรรทัดทองนี่แหละ
สาม
อี พี เท่าไหร่ละ
อี พี เจ็ดอะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวนะบรรทัดทอง อี พี เท่าไหร่นะ อี พี เจ็ด
อี พี หก
อ่ะตอบอ่ะคำตอบสุดท้ายให้สามวิหนึ่งสอง
บรรทัดทอง อี พี แปด
อ่ะ
โอเคตามนั้น
โอเค
ไกด์
เท่าไหร่อะเจ็ดเหรอ
ไกด์ อี พี แปดเราไปไหนกันมา
ปีน
ปีนผาไง
ตอบ อี พี แปดทำไม
ปีนผาอยู่พัดบรรทัดทองไง
เออ สรุปถูกไหมเนี่ย
ผิดก็คือผิดตอนแรกเพราะว่าอันนี้คือจอร์จแฟร์ อี พี ที่สองอ่ะอันนี้ รูปนี้นะทีมงาน ให้ตอบในห้าวิหนึ่ง
ผมตอบเกาหลี
ตอบเกาหลี อี พี ที่เท่าไหร่มันมีสอง อี พี อ่ะ
เท่าไหร่
ส่งยากอยู่นะ อี พี สี่อะ
อ่ะ อี พี สี่เป็นคำตอบที่ผิดครับบรรทัดทอง
เออ
บรรทัดทอง
เดี๋ยวนี้
รูปต่อไปอ่ะ
อันนี้ว่าเด็กของเรา
อันนี้อะตอม
ผมตอบเลยอยุธยา
อันนี้คือรู้อะเห็นเราก็รู้อะ
เอ้ย
ผมตอบเลยอยุธยา
อยุธยาตอบจริงปะเนี่ย
จริง
อี พี ไหน
อี พี สาม
อี พี สามชัวร์นะ
ชัวร์
คำตอบสุดท้าย
ชัวร์
เฉลย เออถูกว่า
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้ว่า
อีพีนั้นน้องผมเกือบกลายเป็นพระคนหนึ่ง
อีกรูปสุดท้ายนะ
ถามจริง
รู้เปล่า
รู้เปล่า ใบให้ใบให้ว่า คุยไม่หยุด เออให้ตอบในห้าวิอ่ะห้า
บรรทัดทองอ่ะ
เฮ้ย
อี พี เท่าไหร่พันทอง
อี พี เท่าไหร่นะ
เจ็ด
อี พี เจ็ด
เอ้า
เออ อี พี เจ็ด
โอเคตอบแล้วเฮ้ยถูกว่ะโอเค
แล้วก็เชื่อด้วย
คะแนนเท่าตอมปะเนี่ย
อี พี สี่ไม่เชื่อ
แต่ก็แพ้อยู่ดี ก็คือไกด์โดนลงโทษ
ใช่พี่ไกด์ต้องโดนลงโทษ
กับพี่ตอง
ตะวันแต่ว่าไกด์อ่ะวันนี้เข้าซีนเยอะมากก็เลยอยากให้ตะวันทำแบบโดนลงโทษแทนไกด์ได้ไหม
ได้
เอาง่ายๆก็
ไม่ไม่
ที่อ่ะ
เดี๋ยว
นี่คิดถูกปะเนี่ยมาเดี๋ยววันเนี้ย
พี่ตะวันขอกาแฟหน่อยเร็วๆไม่ไหวแล้ว
โอ้โหมันเริ่มเลยนะทีเนี้ยมันบังคับเลยนะ
กาแฟได้ไหม
พี่ตะวัน
ได้ครับผม
พี่โอมกินข้าวเสร็จแล้วเอาไปทิ้งให้หน่อยดิ
โอ้ได้ครับได้ครับพี่โอม
ได้ได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งฟุตด้วยนะ
อะไรนะ
ได้ทั้งฟุตด้วยนะ
พี่ได้ airtime เยอะเลย
ได้ฟุตด้วยนะ
สรุปลงโทษคือให้ตะวันกับใครเป็นเป็นเบนะอะตอม อ่ะได้อ่ะยอมยอมยอมคือยอมยอมน้องๆเพราะเห็นวันนี้น้องถ่ายกันดึกแค่บอกว่าวันนี้ถ่ายถ่ายยาวถึงตีหนึ่ง
เฮ้ยแต่วันนี้ผมก็ถ่ายถึงตีหนึ่งนะ
ผมเพิ่งถ่ายเสร็จผมหิวข้าวยังเลย
มันเริ่มแล้ว
ผมหิว
ไม่ไม่จริงๆอ่ะ ทีมงานนับเราต้องมาป่วนกองเขาไม่ใช่เหรอทำไมกองมาป่วนผมแล้วนะเดี๋ยวนี้กี่สองจานแล้วนะ
เออบ้านพี่ภูมิพี่อยากกินอะไร
มีกะเพราข้าวไข่เจียวเอาเลย
พี่ผมขอกล้วยทอดกล้วยทอดแถวดอนเมืองได้ไหม
ผมอยากกินถั่วพี่ตะวัน
อ่ะตอนนี้ก็พักเบรกนะครับพักกองแล้วก็มีตะวันกับ
อะตอม
ก็ต้องเป็นรับหน้าที่ไปเอาข้าวให้น้องๆพี่ๆทุกคนนะครับกล้องทางนู้นลูกกล้องทางนู้นลูก กล้องทางนู้นลูก ถ่ายละครมันลูก หันหลังให้ให้กล้องก่อนก็เดี๋ยวตอนอะตอมจะไปแบกข้าวมาให้น้องๆทุกคนและพี่ๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมผมถือให้ครับผมไปเสิร์ฟให้เอง ฝากเก็บไว้ก็ได้ครับ เอาครับ
ดีนะ
ครับผม
เด็กใหม่ปะ
เด็กใหม่ครับผมมาทำงานวันแรกครับ ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้มาอีกแล้วใช่ปะ
ไม่น่าจะวันนี้วันเดียวครับ
ครับ
ดักก่อนดักก่อนดักไว้ก่อน ก็คือจริงๆมันเป็น special อี พี ไม่ใช่เหรอที่ผมต้องมาป่วนกองแต่ว่าทำไมกลับกลายว่าผมมาโดนใช้ทั้งนั้นนะ กาแฟส้มมาส่งแล้วครับ
สามคำที่คำนี้หน่อย
มัน
มัน
ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
กองแบบใหญ่
อ๋อ
เล่นใหญ่
โคตรน่าดู
โคตรน่าดู
เป็นไงพูดดีวะ
หมายถึงว่าน่าดูนี่คือหมายถึงว่าใน
หมายถึงซีรีส์ของเราใช่เพราะแบบนักแสดงทุกคนตั้งใจมากทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมาก
อ่ะ Bake me please
ลักขโมยครับเฮ้ย
มากเลยน้องรัก อะตอมไม่มีน้ำที่พี่อยากกินในนี้เลยอ่ะ
มันหาอะไรยากๆนะ
เอ้ยมันง่ายหน่อยได้ไหม
ขออยากกินน้ำเปล่าอ่ะ ได้ครับไปเลยไปเลยไปเลยน้ำนี้แล้วกัน
ไม่ถ้าเอาน้ำเปล่าจะเอาน้ำในแจกันที่ใส่ดอกไม้นะไหมเอาได้ มีอะไรช่วยไหมพี่
ช่วยแบ่งขนมมากินหน่อย ยังไม่ได้ ยังไม่ออกเลย
ให้ช่วยอะไรไหมครับพี่ ครับให้ช่วยอะไรไหมพี่
บังแดด
อ่ามาแล้ว งานยากด้วย ไม่ให้ผมให้ดู เรียบร้อยภารกิจของเรา
ฝากซีรีส์หน่อยครับซีรีส์
ครับผมก็ฝากติดตาม Bake Me Peace ด้วยนะครับ ผลงานใหม่ล่าสุดของพวกเราทั้ง ห้า คนครับ
แล้วก็แขกรับเชิญอย่างตะวันด้วยนะครับ
ก็ฝากพี่ๆทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามพวกเรากันทุกคนนะครับ แล้วก็ติดตาม Snap Project แล้วก็ Bake Me Peace แล้วก็ ไอ จี ของพวกเราทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ
อ่าเป็นโอม
Bake Me Peace ครับผม ซีรีส์ดีๆ ที่ทำให้คุณอารมณ์ดี
เออ
แล้วก็ Snap Project นะครับก็ติดตามพวกเราได้ครับผมทุกๆคนเลยครับผม
อ่าอ่ะยังไม่พอฝากที่แล้ว ฝากแฟนๆชาว Snap ด้วยว่าจะฝากอะไรบ้างถึงแฟนๆหน่อยเอาเลย
อันเนี้ยมันเข้ามาตั้งนานแล้ว
อ่ะงั้นงั้นคนแรกเลย เดี๋ยวลืมอะตอม
ถ้าเธอเบื่อ อาร์ วี เรามี แอล โอ วี แถม E ให้ด้วยนะครับ
เอออ่ะใครต่อ
คิดมุกเสี่ยวไม่ทันคิดถึงเธอก่อนแล้วกันง่ายดี
เออ
อยากให้เธอเปลี่ยนมากินคลีนนะครับ จะได้ลดของมันแล้วก็มาเป็นของเราแทน
เออก็คือก็คือว่าคาดหวังคนสุดท้ายแล้ว
ถ้าเศร้าให้กินเหล้าสิบเป๊ก
ถ้า
ถ้า
สเปคให้กิน
เป๊กให้กินเป๊กสิบเหล้า
เจอกันครับใน อี พี นี้ครับผม เดี๋ยวให้ภูมินะครับ ฝากแฟนคลับ Snap ว่าอยากบอกอะไรแฟนคลับ Snap บ้าง
อืมเดี๋ยวฝากมุกให้ Snap แล้วกัน ให้แฟนคลับ Snap แล้วกันก็ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะมา
ขอแค่ถูกใจเธอก็พอแน่
เฉียบคาดหวังดีแล้วมันถูกต้อง
ถามว่าอายไหมอายอยู่นะเริ่มมาอายอยู่นะหน้าชาเลยนะ
เจอกันครับที่ Break Me Peace ครับ
เจอกันครับผม